คุณคือประชาชนที่กำลังหมดหวังอยู่หรือเปล่าครับ คุณอาจจะกำลังหมดหวังกับเศรษฐกิจที่นับวัน จะดิ่งลงเหว ความเหลื่อมล้ำที่แบ่งแยกคนรวยล้นฟ้ากับจนติดดินมากขึ้นทุกวันทุกวัน คุณอาจจะกำลังหมดหวังกับระบบยุติธรรมที่ให้แต่ความอยุติธรรมถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองของคนมีอำนาจไม่กี่คน แทนที่จะถูกใช้เพื่อที่จะปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชน คุณอาจหมดหวัง กับการเมืองที่ไม่เห็นหัวประชาชน ที่เมื่อจบการเลือกตั้งนักการเมืองก็ทำทุกอย่างตามใจชอบ โดยไม่สนใจคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน ต่อรองผลประโยชน์เก้าอี้รัฐมนตรี เหมือนกับว่าประชาชนไร้ความหมาย ตำแหน่งในรัฐบาลกลายเป็นสมบัติส่วนตัว ส่งต่อให้เครือญาติได้เหมือนมรดกตกทอด คุณอาจหมดหวังกับพรรคที่คุณอยากให้เป็นรัฐบาล แต่ก็ถูกทุบทำลาย ตัดสิทธิ์ ยุบพรรคซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งที่พรรคนั้นเป็นพรรคที่มีผู้คน ไว้ใจมากที่สุดในประเทศ คุณอาจจะหมดหวัง แต่ผมไม่ครับ วันนี้พวกเราเดินทางมาไกลเกินกว่าวันแรกที่เราตั้งพรรคอนาคตใหม่ ไกลเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด ตลอดทางเราได้ผลักดันให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อย ทั้งในสภาและนอกสภา เราได้เห็นสมรสเท่าเทียม น้ำประปาดื่มได้ การทำงานอย่างแข่งขันของสสในสภา การอภิปรายตีแผ่งบประมาณ การใช้อำนาจในทางมิชอบของรัฐบาล ตั๋วช้าง IO กองทัพ การค้ามนุษย์ เราได้เห็นสภาที่โปร่งใสเปิดรับใช้ประชาชนในสมัยของหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดา ขอบคุณประชาชนที่ให้ความไว้วางใจเราตลอดการเลือกตั้งที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2562 และปี 2566 เชื่อนะครับว่าเรายังมีความหวังทุกเสียงที่คุณมอบให้เราไม่เคยเสียเปล่า แต่ละเสียงรวมกันกลายเป็นพลังที่นำไปสู่การเปลี่ยนประเทศ วันนี้ขอให้ทุกท่านเดินเข้าคูหาอย่างมีความหวัง นี่เป็นครั้งแรกที่ประชาชนเจ้าของประเทศ มอบหมายภารกิจให้เราเข้าไปทำงานในสภา ผลักดันการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้น ร่วมยืนยันว่าท่านต้องการผู้แทนราษฎรแบบเรา ต้องการพรรคการเมืองที่ตรงไปตรงมา รับใช้พี่น้องประชาชน 15 กันยากาเบอร์ 1 เลือกโฟเข้าสภาครับ